สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวกล่องใส่ฮาร์ดดิสก์ enclosure นะครับ แบรนด์ ORICO โมเดล 2139U3 นะครับ เพื่อแปลงฮาร์ดดิสก์เป็น external hard disk สำหรับพกพานะครับ โดยเจ้าตัวนี้จะแถมกระเป๋ากันกระแทกให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวกล่องจะเป็นแบบโปร่งใสนะครับ สวยงามรองรับฮาร์ดดิสก์แบบ SATA ขนาด 2.5 เท่านั้น ในกล่องก็จะมีตัวกล่อง enclosure นะครับ แล้วก็สาย USB 3.0 1 เส้น ส่วนการใช้งานนะครับ เพียงแค่สไลด์ออกมาและใส่เข้าไปต่อสายเข้าที่พอร์ต USB คอมนะครับ ก็จะใช้งานได้ทันที โดยตัวนี้นะครับจะเป็น USB แบบ 3.0 นะครับ อ่านเขียนข้อมูลได้เร็ว รองรับสูงสุดถึง2 เทราไบต์ ผลการทดสอบความเร็วกับ SSD นะครับ อ่านจะได้ประมาณ 250 เมกะไบต์ต่อวินาที เขียนจะได้ประมาณ 150 เมกะไบต์ต่อวินาที ซึ่งถือว่าเร็วใช้ได้ เพียงพอต่อการใช้งาน ขณะที่ตัวกล่องกำลังอ่านข้อมูลนะครับ ก็จะมีไฟสีชมพูกระพริบ สุดท้ายนะครับสำหรับคนที่มีฮาร์ดดิสก์ใหม่จะต้อง format ฮาร์ดดิสก์ก่อนใช้งานนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน ฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ